ฟ้าลิขิตเนี่ยผมเชื่อในเรื่องของพลังงานของจักรวาลที่มันเป็นเหมือนลักษณะลักษณะที่มันเป็น ดี เอ็น เอ ที่ฝังมาในคำว่าจะเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยมันจะมี ดี เอ็น เอ อยู่แล้ว ฟ้าลิขิตจะมาบอกเลยว่าคุณจะเป็นยังไงหนึ่ง สอง สาม สี่ระหว่างทางจะเกิดอะไรขึ้น เราจะเหมือนบอกว่าฉันเก่งแล้ว สุดท้ายเนี่ยมันก็ถูกครอบด้วยสิ่งนี้ เหมือนว่าไม่มีทางหรอกพลังงานจักรวาลหรือว่าฟ้าลิขิตอ่ะ ฉันผ่ามันหมด ไอ้คนที่เรามองไม่เห็นน่ะที่เขาบอกว่าเป็นฟ้าลิขิตอ่ะอาจจะมองเก่งมาก ถูกต้องมาก เจ้าจงเดินไปตามนี้แหละ แต่ทุกอย่างที่เจ้าคิดหรือว่าที่พูดอ่ะมันถูกกำหนดไว้แล้วมันถูกลิขิตไว้แล้วที่จะต้องเจอแต่ให้เราเนี่ยได้เรียนรู้กับความเป็นมนุษย์ไปด้วย มันไปด้วยกันจักรวาลทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะ แต่เราเนี่ยคือสิ่งที่เกิดขึ้นที่จะต้องขับเคลื่อนไปแต่ถ้าถามว่าเราจะหลุดจากสิ่งที่เขาบอกว่ารักโลภโกรธหลงไปได้ไหมปัจจัยสี่ได้ไหมก็ไม่ได้ เราจะไปเป็นคนเร่ร่อนเหรอ ถ้าในเมื่อเรายังมีสติปัญญาอยู่ เราจะ ไปโกงกินเหรอถ้าในเมื่อเรามีสมองแล้วก็มีเขาเรียกว่าศีลธรรมอันดี ใช่ไหมรักโลภโกรธหลงก็เช่นเดียวกันผมไม่สามารถที่จะบรรยายได้เพราะว่าไม่ได้แบบเป็นแบบนี้นะแต่พูดง่ายๆอ่ะมันก็คือเส้นทางของมันมันก็จะนำพาไปสู่จุดของมันนั้นๆเสมอ มันจะนำพาไปให้เราในจุดที่เราต้องการจะเจอ คุณเคยสังเกตไหมเวลาถ้าเราคิดว่าวันนี้ ฉันจะต้องเสียเงินแน่ๆแล้วก็จะมักเสียเงิน วันนี้ฉันออกไปถ้ารถติดไฟแดงแรกเนี่ยฉันจะต้องติดแม่งทุกไฟแดง วันนี้ฉันรู้สึกว่าฉันจะโชคดี ได้เจอแต่สิ่งดีๆก็จะดีมันถึงบอกว่าบางครั้งเนี่ยระหว่าง หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง ของคำว่าฟ้าลิขิตจะบ่งบอกว่าเฮ้ยถ้าเราคิดดี มันก็จะไปในทางที่ดี แต่ถ้าสมมติเราคิดว่าร้ายมันก็จะไปในทางที่ร้ายมันเหมือนว่าเรารู้อยู่เสมอว่า ไปในที่มืดมันอันตราย แต่เราก็ยังไปสุดท้ายมันก็จะเป็นยังไง ถ้าเราไปในที่สว่างแล้วมันปลอดภัยมันก็จะบ่งบอกได้ว่ามันเป็นยังไงซ้ายขวา เหรียญมีสองด้านอยู่เสมอก็อย่างที่เราคุยกันเนี่ยมันก็คือแค่นี้แต่ฟ้าจะลิขิตไปสุดท้ายได้ยังไงเขาไม่ได้บอกเราหรอกว่ามันเป็นยังไง แต่เราจะเห็นสุดท้ายตอนที่เราหมดลมหายใจเฮือกสุดท้ายและเราจะ เหมือนฟาส ทุกอย่างจะมาในหัวหมดเรื่องดีเรื่องร้ายสิ่งที่เราเคยกระทำน่ะมันจะกลับเข้ามาหมดตึ้ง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 หมดเลย และถ้ากลับมาในเรื่องของคำว่าถ้าเรามีครูบาอาจารย์ล่ะกับฟ้าลิขิตเป็นยังไงผมก็ยังเชื่ออยู่เสมอครูบาอาจารย์ก็เปรียบเสมือนสิ่งที่ฟ้าส่งลงมาให้เป็นบัดดี้หรือผู้ที่ให้เราสัมผัสได้จากสิ่งที่เรามองไม่เห็นที่เป็นอากาศธาตุ ให้เราจับต้องและให้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวว่าเฮ้ย อย่าทำอย่างนี้นะเฮ้ยอย่าทำอย่างนี้นะเฮ้ยหมั่นทำอย่างนี้นะและเราก็จะไปสู่ถึงจุดหมาย แต่ขอบอกไว้เลยว่า ถ้าเราจะไปพบครูบาอาจารย์เนี่ยบางครั้งเนี่ย เราอย่าไปตอนที่เราทุกข์อย่างเดียว ไปตอนที่เราสุขด้วยเหมือนกับเราไปวัดเนี่ยเราไปวัดเนี่ยตอนที่เราสุข แต่เวลาที่เราทุกข์เนี่ย เราต้องคิดว่าเราต้องหาคำตอบให้ได้ก่อนแล้วเราค่อยไปพึ่ง นะครับแต่ไม่ใช่แบบพอสุขผ่านวัดปีนไปเลยไปเที่ยวแต่เวลาทุกข์เลี้ยวเข้าไปหา อันนั้นแหละ เราก็จะได้คำตอบที่ แย่ในสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเราเองว่าเฮ้ยทำไมทุกข์เราเพิ่งค่อยมาหาหรือว่าอ๋อ ทำไมว่า ทำไมเรามีทุกข์หรือถึงมาอยู่ตรงจุดนี้แล้วเวลาเรามีเราถึง ลืมในสิ่งนี้เรามีความสุขในสิ่งนี้และเราลืมในสิ่งนี้เราอย่าหลงลืมว่าคนที่มอบความสุขให้เนี่ย เวลาเรามีความสุขอะเราอะไปมอบความสุขแล้วก็รอยยิ้มให้กันเถอะแต่ไม่ใช่ว่าคนอะมีหน้าที่ให้ แล้วเราเป็นหน้าที่รับเราก็จะมารับอย่างเดียวเลยไม่เคยให้เลยอย่าทำนะครับเพราะสุดท้ายเนี่ยคุณก็ไม่มีเหลือใครอยู่นะครับโอเค ฝืนฟ้าฝืนชะตาฟ้าถ้าฝืนได้เท่ากับเราลิขิตเองถ้าฝืนไม่ได้คือฟ้าลิขิตอันนี้มันก็เป็นมุมนะครับที่เราไม่สามารถหาคำตอบได้ตัวผมเนี่ยก็ยังบอกเฮ้ยฟ้าจะมาลิขิตอะไรถ้าในเมื่อถ้าเราไม่ทำเนี่ย แต่บางสิ่งบางอย่างใช่แต่บางสิ่งบางอย่างไม่ใช่นะ อย่างฟ้าลิขิตว่าให้เราต้องไปอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ ซึ่งจริงๆเนี่ยเราไม่ต้องอยู่ก็ได้นี่หว่าและทำไมเราต้องมาอยู่ตรงนั้นวะ มันคือเรื่องที่เราแบบ เอ๊ะยังไงเหมือนเอาง่ายๆถ้าคนน่ะ มีแฟนอ่ะ ถ้ามันไม่ใช่คู่อ่ะถ้าฟ้ามันไม่ลิขิตคุณไม่มีทางเจอกันหรอก เคมี ดี เอ็น เอ ของคุณไม่ตรงกันหรอก บางคนบอกว่า <coughs> โดนผัวตบเตะแต่ก็ยังรักนั่นแหละก็ฟ้าลิขิตไงแล้วทำไมไม่ตีจากไปล่ะแต่เมื่อเขาทำอะไรร่างกายเราหรือกลับกันถ้าผู้หญิงเนี่ยข่มเหงผู้ชายเต็มที่เลยแต่ก็ยังรักนู่นนี่นั่นต่อให้ทำแบบอะไรก็ตามเนี่ยก็ยังรักก็นั่นแหละ ผัวหาบเมียคอนมันก็ต้องอยู่คู่กันแล้วเขาเรียกว่าฟ้าลิขิตไหมอ่ะ ทำไมไม่ไม่ตีจากกันแต่บางคนบอกอ้าวก็บางคนก็ตีจากกันก็ใช่ไงก็ในเมื่อมันหมดเวลา ของบุญสัมพันธ์กันแล้วที่ฟ้าลิขิตก็ต้องแยกย้ายกันไป นี่แหละมันก็คือคำตอบที่มันเกิดขึ้นนั่นเองแต่ระหว่างทางเนี่ยที่เราอยู่เนี่ยตัวเราเนี่ยจะเป็นอะไรเราจะหาคำตอบของเราเนี่ยแบบไหนมากกว่าคุณก็สามารถเลือกคำตอบของคุณได้ คนดูที่อยู่ทุกคนเนี่ยก็สามารถหาคำตอบของคุณได้คุณเลือกในจุดที่คุณรู้สึกดีรู้สึกสบายใจได้มันไม่จำเป็นที่จะต้องตอบทุกคนว่าฉันรู้สึกยังไงและมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปบอกเขาว่าทำไมฉันถึงต้องแยกทางหรือห่างหายจากสิ่งนี้ เขาไม่ใช่คุณคุณไม่ใช่เขาบางอย่างไม่จำเป็นที่จะต้องตัดสินได้แต่ที่เราคุยกันได้นั่นคือการแลกเปลี่ยนว่าเส้นทางของเราคืออะไร คำสอนปัจจุบันใน YouTube หรือว่าที่เราเห็นเยอะแยะมากมายมีปัจเจกคนมากมายที่จะให้พวกเราเนี่ยได้เรียนรู้และให้เรารู้สึกว่าถูกจริตไม่ถูกจริตบางคนก็ไม่ชอบขี้หน้าฝันดีฝันเด็ดก็มีหรือว่ายังไงเข้ามาอะไรเงี้ยหรืออะไรแล้วแต่แม้กระทั่งตัวผมมันก็มีจริตแต่สุดท้ายเนี่ยเรากลับมามองตัวเองและเราเนี่ยใจไปโมโหโกธาหรือว่า เอาความคิดของตัวเองบอกว่ามันต้องอย่างนี้สิมันพูดอย่างนี้มันก็ไม่ใช่นั่นก็ยังมีอยู่เพราะเรายังติดอยู่ในคำว่ารักโลภโกรธหลงแค่นั้นเอง แต่สุดท้ายเราก็อยู่กับตัวเราเอง ในเรื่องของคำว่าคุณวุฒิและวุฒิภาวะเราถึงอยู่ได้แบบนี้ไงฮะโอเคมาต่อนะครับคู่เวรคู่กรรมถึงเวลาก็จากกันเองใช่แต่ผมเนี่ยเล่าเรื่องแหมะเลยนะนิดเดียว ตอนสุดท้ายเลย มันก็เหมือนฟ้าลิขิตอะแหมะเขาก็เป็นคนที่เป็นแม่บ้าน ทำสวนทำไร่อยู่ชลบุรี มันเจอป้าป้าก็จะเป็นพวกแบบลุยๆติดต่องานแบบว่า เออแบบ สมัยก่อนเขาจะมีแบบพวกไอ้กันมาก็จะแบบขนขนสินค้าขนของขายนู่นนี่นั่นป้าก็ไม่ได้อยู่กับที่ไปเรื่อยเราก็ได้เห็นแบบ ป้ากับแม่บางทีก็ยงชงเช้งแต่ก็รักกันถ้าไม่รักกันก็ไม่มีลูกแปดคน ใช่ไหม ป้าตื่นเช้ามาทำข้าวต้มทำอะไรอาหารให้วางไว้ให้กินแล้วป้าก็ไปทำงานนู่นนี่นั่นกลับมาพอกลับมาบางทีแม่ก็บ่นนิดหน่อยดูสิต้มข้าวต้มไว้เนี่ยลืมปิดนู่นนี่นั่นแต่สุดท้ายเนี่ยรู้ไหมการจากลาของเขาอะ ป้าก็อยู่ในอ้อมกอดของแม่ ตอนที่ล้มในห้องน้ำเพราะเหลือเขา ใหญ่อยู่ต่างจังหวัดถ่ายรายการ เขาให้คนข้างบ้านมาพังประตู แล้วก็อุ้มอยู่ในอ้อมกอดสุดท้าย แล้วก็ฟ้าลิขิตอีกว่ามันเป็นประเพณีวันฝังป้า เป็นประเพณีของเขาเราก็ไม่รู้ว่า ห้ามให้ภรรยา ไปที่หลุมศพ แม่ก็ต้องอยู่ที่บ้านคนเดียวลูกหลานทั้งหมดไปทำการฝังศพป้า เนี่ย แค่นี้เองและปัจจุบันเนี่ยผ่านมากี่ปีแล้วเป็นเกือบยี่สิบปี เขาก็ยังแบบทำของเล็กๆน้อยๆเวลาถึงเทศกาลเชงเม้งไปไหว้ป้านู่นนี่นั่น แล้วเขาเรียกว่าอะไร ที่ผมไม่ได้ยกตัวอย่างอันอื่นเพราะว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นแล้วมันก็เห็นอยู่ว่าก็ฟ้าลิขิตให้มันเกิดขึ้นแบบนี้ แต่แม่ผมเนี่ยเป็นคนเข้มแข็งมากนะไม่มีน้ำตาเลย เขาบอกว่าป้าเธอไปดีแล้ว ที่เหลือเนี่ย ก็ต้องอยู่กันไป ก็อย่างที่เล็กพูดอยู่เสมอว่าแม่บอกว่าเอ้ยถ้าวันหนึ่งอ่ะโอ๊ตได้จากลาไปเนี่ย ขอแค่วันเดียวนะแล้วก็ไม่ต้องไปรบกวนคนอื่นเลยเอาง่ายๆเหมือนอย่างที่ผมบอกว่าทำไมถึงมาเป็นจิตอาสาอยากจะมีชื่อเสียงเหรอเปล่าผมเห็นแม่ผม ช่วยงานเนี่ย ตั้งแต่อยู่ต่างจังหวัดโดยที่ใครก็ไม่รู้ ทำของแจกไปร่วมงานบุญงานบวชงานตรุษจีนงานอะไรทำหมดทุกอย่างจนวันหนึ่งเราโตขึ้นมาแล้วถามแม่สั้นๆเลยกับประโยคนะแม่ทำไปเพื่ออะไร และคำตอบก็คือ เมื่อรื้อโตวันหนึ่งรื้อจะรู้เองว่าสิ่งที่ทำมันคืออะไร มันก็เลยเดินมาถึงจุดนี้ นะครับโอเคเรื่องฟ้าลิขิตเราก็ได้เล่ากันไปแล้วซึ่ง หลายๆคนก็อาจจะมีเรื่องราวอาจจะไม่น่าสนใจอาจจะไม่มีอะไรแต่เราก็ได้แลกเปลี่ยนพูดคุยกัน